อัลลอฮ์ ว่าแล้ว ขานี้นะครับ ผมเดิน เดินป่า ได้ยินเสียง มันมาติดเร็วน่ะมันมาร้องขอความช่วยเหลือ มันไม่ไม่รู้ ปันเร่ ฮัลโหล ว่าแล้ว ได้ยินเสียงมึงจากขวดนู้นนู้แล้วขึ้นมาทำไมเชื่อเป็นขวดนี้นั่นฮะ ฮัลโหลอัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ติดเร็ว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มาเอ้ย นี่ทำไมขึ้นมาเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับ อัลลอฮ์ ปันหรือมั่งปันหรือมั่ง ได้ยินเสียงมาจากขวดดูว่าลูกสาวติดเร็วเนี่ยติดอยู่นานเลยไหม อัลลอฮ์ดูเบอร์กิ้วมาแล้ว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เอ้ยชัดเอ้ยชัดมันดักเร็วไวเลยไม่ ชัด นี่นะครับไม่ควรดักนะ ใครจะเป็นนายพราน ผมบอกเลยไม่ควรดักกันเร็ว ถ้าดักชัดเร็วไม่ขึ้นมาเลย ดักชัดเร็วไม่ขึ้นมาเลยนะครับ อืม โอ้โห ทำลายนะครับไม่ได้ อัลลอฮ์ลูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปัดให้เดี๋ยวปัดให้ เอาไม่เผื่อรถเลยรถเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแกให้อัลลอฮ์เจ็บไหมลูกอืม เจ็บมั้งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแกให้ กิ้วมาแล้วลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ไม่เผื่อน้องไม่เผื่อ อัลลอฮ์อักบัร